สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาดูเสื้อคอปีนแขนเลยตัวนี้จ้า
พาดูเสื้อแขนเลยคอปีนตัวนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นกระดุมหน้านะคะ แล้วก็จะมีลิ้นยื่นค่ะ เนี่ยลิ้นยื่นในตัวเขาจะมีลักษณะแบบนี้ค่ะนะคะ คือผ้าของเขาจะเป็นชิ้นเดียวกันเลย ไม่มีรอยต่อนะคะ ถ้าใครจะมีรอยต่อก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นผ้าลายที่เขาไม่ได้เป็นผ้าพื้นอะอย่างผ้าลายที่อ้อยทำปาเต้อะอันนั้นจะเป็นลิ้นต่างหากค่ะ ส่วนลิ้นต่างหากจะเอาแค่ห่วงก็ได้ หรือว่าจะถึงชายก็ได้ แต่ตัวนี้ถึงชายนะคะคำว่าแค่ห่วงก็หมายถึงเราจะมีแค่ตรงนี้ แล้วตรงห่วงสุดท้ายเนี่ยเขาจะเปิดโหว่ค่ะนะคะนี่ก็แต่ส่วนมากจะทำลิ้นถึงชายมากกว่านะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กระดุมที่อ้อยติดนี่ก็จะเป็นกระดุมปั๊มนะคะ ที่อ้อยมีเครื่องปั๊มเองค่ะ ทีนี้จะพาดูข้างในนะคะ นี่ เป็นแบบนี้ค่ะ ข้างในนะคะเขาจะมีกระเป๋ากระเป๋าเจาะเป็นผ้าสีแดงเหมือนกันเป็นผ้าแต่งนะคะ กระเป๋านี้ก็กระเป๋าเนี่ยถ้าเกิดว่าเสื้อของเราเป็นเสื้อที่ไม่ยาวมากนะคะ กระเป๋าอะถุงกระเป๋าเนี่ยควรจะใส่ลงไปกับชายเลยค่ะ ไม่ให้เขาห้อยต่องแต่งแบบนี้นะคะ อย่างนี้แบบนี้ก็ได้นะ แต่อ้อยจะไม่ทำเพราะว่าถ้าเรานั่งอ่ะคือบางทีชายเสื้อเขาจะห้อยลงไปค่ะ บางทีเรานั่งพับเงี้ย เรานั่งพับก็เรานั่งเก้าอี้บางทีชายเนี่ย ถุงกระเป๋าเขาว่ามันจะห้อยไป อันนี้เป็นเสื้อตัวอย่างที่เขาส่งมาให้อ้อยนะคะ ความจริงอ่ะเสื้ออ้อยไม่ได้รับตัดนะคะ แต่ว่าลูกค้าคนนี้เขาตัดผ้าถุงกับอ้อยหลายรอบแล้วค่ะ แล้วเขาก็อยากตัดเสื้อบ้างเป็นเสื้อใส่สบายๆเขาก็เลยส่งตัวอย่างมาให้ว่าอยากได้แขนแบบนี้ แต่ว่าขอเป็นคอปีน คือ วี ประมาณนี้แต่ว่าเป็นคอปีนก็เลยเป็นที่มาของตัวสีแดงนั่นเองนะคะนี่ถุงกระเป๋าเขาก็เป็นแบบนี้ค่ะ อย่างที่อ้อยบอก แต่อ้อยจะทำให้แบบนี้ไปนะคะ นี่ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่า ถ้าเราไล่ผ้าไม่ดีตรงนี้นะคะ เราไล่ผ้าไม่ดีผ้าตรงนี้เขาจะเหลือนะคะอ่ะก็ดูเอาความถนัดนะคะว่าชอบแบบไหน แต่ก็อย่างที่บอกแหละว่า ถ้าถุงกระเป๋าของเรามันห้อยแบบตัวนั้นอะคือเวลาเรานั่งอะบางทีถุงกระเป๋าอะ เหมือนเรานุ่งกางเกงขาสั้นนะเคย ทุกคนคงจะนึกภาพออกนะคะ เหมือนเรานุ่งกางเกงขาสั้นอะว่าเวลาเรานั่งบางทีถุงกระเป๋ามันห้อยแลบลงไปอะนั่นแหละค่ะ ประมาณนั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ นี่ก็เป็นแขนในตัว ได้เนี่ยแขนเลยในตัวแล้วก็พับเย็บแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เว้นไว้เว้นช่องไว้นะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะอ่าเดี๋ยวอ้อยติดกระดุมให้ดูนะ เนี่ยลักษณะสาบอ่ะดูสาบก่อนก็ได้นะคะเนี่ยสาบนี่ชิ้นซ้ายก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยช่วงสาบของเรากับกระเป๋าเนี่ย เราก็ติดเขาสักนิดหนึ่งไม่ให้เขา ให้เขาแบบว่าไม่ห้อยห้อย เนี่ยตรงกระเป๋ากับสาบน่ะเราเราเย็บติดเขาไว้นิดหนึ่งนะคะกึงให้เขาแต่ว่าไม่ให้ออกจากกันนะคะ ก็จะมองดูเรียบแต่ก็อย่างที่บอกว่าเราไล่ผ้าให้เรียบก่อนค่ะนะคะ ก่อนที่จะเย็บติดตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้อ่าเนี่ยคอปีนลักษณะของคอปีนก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยข้างในสาบเขาก็จะเป็นแบบนี้ ช่วงสาบเขาก็จะพับเย็บมาอย่างนี้เลยค่ะนะคะ คือเราจะไม่มีสาบต่างหากนะ คือคอของเขานี่แหละ จะเป็นสาบที่เย็บ กดตกร่องเลยค่ะ กดตกร่องแบบนี้นะคะ นี่ ถ้าเป็นเราผ้าบางเราก็โค้งคู่ได้เลยนะ ช่วงไหล่ นะคะ ถ้าผ้าหนาเราก็โค้งแบบตะเข็บ กระเป๋าอะถ้า ถ้าเราจะเจาะให้เรียบร้อยนะคะเราควรจะมีผ้ารองก่อนที่จะเจาะกระเป๋าพลิกลงมานะคะเราจะไม่เห็นรอยต่อเลยค่ะเนี่ยเนี่ยทุกอย่างจะถูกเก็บอยู่นี้หมดเลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเสื้อตัวนั้นมีซับในเราก็เจาะได้แบบธรรมดาได้เลยคือตะเข็บที่ว่าเป็นเราคลิปเนี่ยเขาจะเห็นโชว์เลยค่ะแต่ตัวนี้เราต้องการให้เรียบร้อยนะคะมองดูมองดูมิดชิดมองดูสวยงามก็เจาะแบบนี้นะคะ ทำได้หลายอย่างค่ะ ก็ค่อยๆพัฒนาฝีมือไปนะคะทุกคนเพราะพวกเจาะกระเป๋าหรือ หรือทำกระดุมเนี่ยกระดุมเนี่ยก็กลับยากนะคะถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีความชำนาญพอนะคะอ่าทีนี้ห่วงกระดุมแล้วก็ก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะกลับเราก็เอากระดุมที่เราต้องการอ่ะมามาวัดก่อนนะคะ นี่ก็เป็นแบบนี้อ่ะเมื่อติดออกมาแล้วนะคะ ก็เอาพอประมาณไม่ให้หลวมและไม่ให้คับเกินไปเพราะว่าถ้าหลวมเดี๋ยวนุ่ง ถ้าหลวมแล้วใส่แล้วก็จะหลุดอีกนะคะ นี่ก็หกเม็ดค่ะโดยมาตรฐานกระดุมทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณหกเม็ดค่ะ นะคะนี่ค่ะแบบนี้จ้า แบบนี้นะคะคอปีนจ้าตัวใหญ่ค่ะไซส์สี่สิบสี่นะคะตัวนี้สะโพกประมาณสี่สิบหกหรือสี่สิบแปดนี่แหละนะคะเนี่ยตรงช่วงอกอ่ะอยู่ที่สี่สิบสี่ไซส์ไซส์นี้นะคะคนก็อกอยู่ที่ประมาณสี่สิบ สี่สิบสองใส่พอดีค่ะสำหรับเสื้อตัวปล่อยแบบนี้นะคะไม่มีเกล็ดไม่มีอะไรเลยค่ะแบบนี้นะ มาดูเสื้อตัวนี้ค่ะทุกคนอันนี้เป็นเสื้อคอปีนนะคะอันนี้เขาเรียกว่าคอปีนป้ายค่ะคือเขาก็จะเกยมาจนถึงตะเข็บตรงข้างเลยนะคะ นี่มีลักษณะทำเหมือนกันค่ะตัวนี้อันนี้อ้อยตัดเย็บเองที่ร้านนะคะยังไม่ติดกระดุมค่ะนะคะเดี๋ยวรอติดกระดุมปั๊มเดี๋ยวอ้อยไปปั๊มกระดุมนะคะกระดุมอ่ะเวลาเราจะปั๊มอ่ะเรารีดกาวติดเขาไว้นะคะเวลาเราปั๊มอ่ะเขาจะได้มีน้ำหนักแบบเขาจะได้ไม่เห็นเป็นขอบสีน้ำเงินขาวๆโชว์ที่ผ้านะคะนี่ก็จะรีดกาวสีเหมือนผ้าไว้ค่ะไว้สำหรับติดนะคะอ่ะลักษณะการทำเหมือนกันนะคะคอปีนแบบนี้นะคะนี่เขาเรียกว่าคอปีนขอบค่ะแบบนี้คอปีนแบบนี้เป็นที่นิยมนะคะแต่ถ้าเป็นคอปีนเหมือนที่เราเคยเรียนกันที่จะมีเกล็ดอ่ะเกล็ดแบบนี้คือเขาจะปีนอีกแบบหนึ่งไม่ได้มีขอบแบบนี้ค่ะเนี่ยปีนแบบนี้เขาเรียกว่ามีขอบขึ้นมาแบบนี้แล้วสาบเขาก็จะหลบไปแบบนี้เลยค่ะนี่เหมือนกันนะคะอันนี้อันนี้อ้อยไม่ได้ตัดเย็บนะคะเป็นงานแก้ที่อ้อยมาแก้ให้กับลูกค้าค่ะแต่ลักษณะการทำเหมือนกันค่ะอันนี้เป็นเสื้อไซส์ใหญ่นะคะนี่ไซส์ใหญ่ค่ะเป็นอันนี้เป็นเสื้อแขนเลยนะคะแขนเลยอกประมาณสี่สิบสี่ค่ะ นี่ตัวนี้นะคะนี่ นี่อันนี้เป็นลิ้นยื่นในตัวลิ้นยื่นในตัวนะคะนี่เวลาเราติดเราก็จะติดอยู่ที่ตรงนี้นี่นะคะตรงนี้จะเป็นรอยต่อสองนิ้ว ตรงนี้ก็จะที่มันมองดูใหญ่กว่าเพราะว่าเขามีลิ้นยื่นอยู่นี่เองนะคะเนี่ยลิ้นยื่นอยู่ตามนี้ค่ะเดี๋ยวเราก็จะติดกระดุมตามนี้ค่ะนะคะ อ่ะทีนี้จะพาดูตัวนี้เนาะว่า ลักษณะของเขาคำว่าเสื้อป้ายเขาก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าตรงนี้เราจะเห็นว่าชิ้นขวาเขาจะใหญ่แต่ว่าชิ้นซ้ายอ่ะเราไม่จำเป็นต้องใหญ่เท่ากับชิ้นขวาเพราะว่ามันเหมือนกับเขาซ้อนไปแล้วหนาเปล่าๆเนี่ยทุกคนก็จะต้องใช้อันนี้ก็จะทำเหมือนน้องอ้อยเลยนะคะคือเราจะใช้แค่การยื่นมา ยื่นแค่ลิ้นเนี่ยพูดง่ายๆอย่ายื่นยื่นลิ้นเข้ามาแค่นี้เองแบบไม่ต้องใส่เกยมานะคะนี่วิธีการทำเสื้อคอปีนที่เป็นป้ายนะคะเราไม่ต้องยื่นเข้ามาพูดง่ายๆว่าชิ้นซ้ายเราไม่ต้องทำให้ใหญ่เหมือนชิ้นขวานะคะเราตัดชิ้นซ้ายออกแค่พอที่จะ มีชิ้นรองกลางหน้าไว้นั่นเองค่ะ นะคะนี่เขาก็จะเผื่ออยู่ที่ประมาณประมาณหนึ่งนิ้วนะคะเนี่ยตรงนี้เพราะว่าเส้นกลางของเขาจะอยู่ประมาณตรงนี้ค่ะทุกคนนี่เป็นแบบนี้นะคะ นี่เส้นกลางของเขาอยู่ตรงนี้นะในขณะที่เส้นกลางชิ้นขวาจะอยู่ตรงนี้เขาก็จะมาเกยกันอยู่แบบนี้ค่ะ นี่เราจะเห็นว่าเนี่ยกระดุมเขาจะอยู่ตรงจุดคอเนี่ยก็คือจุดนี้แหละเป็นเส้นกลางหน้าของชิ้นซ้ายค่ะ นะคะก็นี่แหละคือวิธีการทำแบบคอเสื้อนะคะว่าป้ายเสื้อป้ายเนี่ยเวลาเราสร้างเราจะต้องสร้างที่จะต้องเต็มเป็นชิ้นเต็ม เป็นลักษณะเสื้อป้ายสองอย่างนะคะคืออันนี้เป็นป้าย เป็นป้ายอยู่ที่เกล็ดนะคะป้ายอีกแบบหนึ่งก็มีนะคะป้ายแบบติดข้างแบบนี้ก็มีทุกคนก็เห็นนะคะอันนั้นก็จะเป็นอีกแบบนึงค่ะนะคะวิธีการสร้างทำเหมือนกันค่ะเพียงแต่การขีดเส้นไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะคะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าอ้อยจะมีแบบเสื้ออะไรมาให้ดูอีกนะคะ